ถามทำไมแล้วตอบตอบสั้นๆพอ
ห้ามตอบยาวใครตอบยาวกูด่าพ่อ ทำไมปอยถึงไม่ทำสีผม
ทำไมปอยไม่ทำสีผม
ปอยถามปอยเมื่อกี้
เอ้าก็กูก็ให้กูถามมึงได้ไหมล่ะ อ่ะพี่น้องป.สี่สวัสดีครับ อ่ะต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้ว
เอาทำไมทำไมห้ามตอบยาวใครตอบยาวกูด่าพ่อ
ถามทำไมแล้วตอบตอบสั้นๆพอ
โอเค
ตอบเสร็จถามต่อคนตอบคนนั้นเป็นคนถามพร้อมนะ
พร้อม
อ่ะขอก่อน
อืม
อ่ะ
two thousand years later.
ไม่มีแล้วมึงจะก้อก่อนทำไม
เอามีไหม
คนอื่นจะมีไหม
กูรู้อยู่แล้วกูเลยก้อก่อนเดี๋ยวกูคิดได้แป๊บเดียว
แล้วตัวเองพูดแบบนี้
ทำไมปอยถึงไม่ทำสีผม
ทำไมปอยไม่ทำสีผม
ปอยถามปอยเมื่อกี้
เอ้าก็กูก็ให้กูถามมึงได้ไหมล่ะไม่เอาอีกแล้วมึงอยากพูดเองอีกแล้วเฮ้ย
อ่า
ทำไมปอยถึงไม่ทำสีผม
เพราะว่าผมปอยมันสั้นปอยตัดผมทุกเดือนทำสีผมไปเดี๋ยวก็ต้องไปตัด
อืมโอเคเหตุผลเหมือนกับทุกๆคน แค่นั้นเอง กูนึกว่ามีอะไรแหม
ทำไมถามทำไมก้อไม่ทำสีผม
กูไม่มีผม กูอยากทำสีเขียวไม่ตายอ่ะ
เอาถามก็ถาม
อ่ะ
ก็ไอ้ปาล์มทำไมถึงซื้อคอนโดนี้
ไม่งั้นมึงจะนอนที่ไหนแล้ว มึงจะไปซุกหัวนอนที่ไหน อ้าวคุณมีคำตอบอะไรนอกเหนือจากไปจะไปซุกหัวนอนที่ไหนไหมถ้าไม่ซื้อคอนโด
ไม่บอยกล่าวถามเพื่อให้ลูกเพจเขารู้ว่าแบบเออเหตุผลที่มาทำไมถึงมาซื้อที่นี่
ก็ตอนนั้นก็ก็แค่อยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง
ตอนนั้นนอนไหน
ตอนนั้นนอนบ้านญาติบ้านของตัว
บ้าน
บ้านป้า
อี เออบ้านป้า ตอนแรกอ่ะเราอยู่บ้านป้ากันสองคน
อืม
เออแล้วหลังๆอ่ะเริ่มมีปอยมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอออยากซื้อที่ที่มันแบบอยู่ได้แบบ
อืม
ชื่อเต็มๆคือปอยสิทธิ์
ให้มันแบบ
มึงก็อยู่ มึงก็เป็น
มึงก็ไม่จ่าย เหมือนกัน
ค่าน้ำค่าเน็ตกูยังออกแต่มึงไม่ได้ออก
แล้วแบบขอค่าเน็ตฟรี
เออนั่นแหละแล้วตอนหลังเหมือนน้องก็เริ่มมาอยู่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากหาที่ที่มันแบบที่เราอยู่แล้วแบบสบายใจอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นแบบเป็นของญาติอยู่ดีเราก็เกรงใจ
อ่าโอเคทำไม ชอบฉีก เนื้อ ตรงนิ้ว ไอ้อันนั้นน่ะมันจริงๆมันก็เรื่องของมึงอ่ะมันไม่เป็นไรแต่ทำไมชอบทิ้งไว้บนโต๊ะ
โต๊ะทำงานนี่เบอร์
มันเป็นโต๊ะไว้วางหม้อหุงข้าว
ลงข้าวอยู่
ตอนที่ซื้อมามันเอาไว้วางหม้อหุงข้าวไม่มีใครบอกว่ามันเป็นโต๊ะทำงานมึง
โต๊ะของข้าวมีที่วางแล้ว
ก็เพราะมึงเอาโต๊ะหม้อหุงข้าวออกมาไง
ปิดคลิป
อ่ะอ่ะอ่ะถามแค่นี้ถามแค่นี้ทำไมชอบแกะเล็บออกมา
แกะหนัง
เออแกะหนังหุ้มปลายออกมา
ไม่รู้เป็นเองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเวลาจะมีเวลาจะมีสมาธิทำอะไรเราต้องทำสิ่งสิ่งนั้นอะบางอย่าง
อืมอืม
ทำไมคุณต้องกรีดตาหนาหนา
เพราะว่าตาตี่มากตาเล็กมากแล้วก็แบบพอไม่กรีดอ่ะมันหน้าแบบหน้ามันตาตกอ่ะหน้ามันเหมือนหมาเศร้า
เริ่มเริ่มกรีดตอนไหน
ๆตอนมหาลัยตอน
เอาจริงเหรอใครบอกใครบอกว่าเฮ้ยไปกรีดตาดีกว่า
เออ คิดเองคือตอนแรกอะอยู่มหาลัยอะเพื่อนไม่คุยด้วยเพื่อนไม่คบ ไม่รู้ทำไมคือแบบพวกพวกผู้ชายไม่คุยกับเจ๊เลยก็เลยรู้สึกว่าแบบทำไม
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เพื่อนไม่คุยกับเรา
เหตุผลมันคืออะไร
เจ๊ปาล์มเจ๊ปาล์มตอนตอนไม่กรีดตาน่าจะเหมือนการ์ตูนที่เป็นหมาพ่อลูก
มันคืออะไร
อ่ะผู้ชายไม่คุยด้วย
เออนั่นแหละแบบเพื่อนแบบเพื่อนไม่ค่อยคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
เออ เพื่อนมันก็เหี้ยเหมือนกันนะ
นั่นดิ
คบคนจากการกรีดตาดิ
ก็เลยแบบลองหลังหลังจากนั้นก็
แล้วมันทันทันตาเลยเหรอ
เออหลังจากนั้นก็มีเพื่อนเยอะ
จริงเหรอ
ไม่รู้นะรู้สึกเอง คือตอนแรกอะชอบ ซี แอล มากซี
เออ
แอล to anyone ก็เลยแบบเออลองกรีดแล้วกรีดดูแบบเอ้ยมันก็สวยดีอะไรเงี้ยแล้วมาหลังจากนั้นมาก็จะชอบให้กรีดตาแบบไปตลาดเงี้ยแบบบางวันเราไม่ได้อยากกรีดตาไม่กรีดตาหรอ
อืม อืม
กูไปตลาดตรงนี้ทำไมกูต้องกรีดตาด้วย
อ่าโอเค อ่ะ
โอเค
ทำไมไม่สบายแล้วมึงชอบอารมณ์เสีย
จริงเหรอไม่เคยรู้ตัวเลย
เวลามึงจะนอนอ่ะ
จริงเหรอ
จริงไหม
มันจะอารมณ์เสียตอนแบบเออ เออจริงแต่ว่ามันตอนไหน
ไม่ก็สังเกตแบบปอยมาบอกก็
เออมันชอบอารมณ์เสีย
มันอารมณ์เสียอะไรวะเวลาไม่สบาย
ไม่เวลาบางทีแบบถามถามมันแล้วแบบมันก็พูดอะไรก็ไม่รู้ออกมาแล้วมันแบบเอ้ามึงเป็นอะไรของมึงอีกแล้ววะ
ก็เออว่ะ
ไอ้นี่มันบทกู
ไป อารมณ์เสีย ไปเลยไปนั่น
อ๋อเวลามันเครียดงานงานเยอะอย่างเงี้ยคุยกับมันไม่ได้นะเว้ย
ก็ในสมองเราอ่ะมันก็คิด
อ๋อ
A อยู่ไงนึกออกไหม
อืมอืม
พอมีคนเอา B มากูคำหนึ่ง A อยู่ในหัว มึงเอา B มาใส่อ่ะมันก็ต้องแบบรอได้ไหมกูรอได้ไหม
ไม่ได้โกรธเนอะ
ไม่ได้ถอดเฉยๆธรรมดาธรรมดาแต่กูรอได้ไหม
ไม่ได้โกรธ
ดิฉันคิดสองอย่างไม่ได้นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่หงุดหงิดเวลามีคนมาถามเวลาที่มีอะไรในหัวอยู่แล้ว
มันหงุดหงิดหรือเปล่าหรือจริงๆไม่ได้หงุดหงิด
หงุดหงิดหงุดหงิดดิฉันยอมรับ ดิฉันโมโห ทำไมคุณต้องเซ็ตผมทรงนี้มาห้าปีแล้ว
ไม่ได้ห้าปีตั้งแต่เด็กแล้วกูถ้ากูเซ็ตทรงอื่นได้กูเป็นเซ็ตแล้ว
เส้นอันนี้อะไรแบบแบงงแคส
ทำได้ปะ
ทำไม่ค่อยได้ผมมันมีน้ำหนักมันหนาถ้ายาวนิดนึงมันเซ็ตแบบนี้ไม่ได้
คุณว่าพี่คุณหรือเปล่า คุณจะกระแนะกระแหนประชดประชันอะไรหรือเปล่า
ผมว่ามันแข็งแรงมันเยอะ
ก็ว่าอยู่ดี
ทำไมชอบเอาเสื้อกูไปใส่
ใส่สบายเบอร์
เท่ดี
เท่ดิ
มันเป็น oversize
เดี๋ยว
ทำไมก๊อถึงไม่ใส่คอนแทคเลนส์
ตาเอียงเกินไป สายตาเอียงเกินคอนแทคเลนส์
ใช่เหรอ
ใช่ไม่มีคอนแทคเลนส์ที่สายตาเอียงเท่านี้
อ๋อเอาไม่ใช่ก้อที่ที่คอนแทคเลนส์เข้าไปในตาใคร
เคยใส่เคยใส่ตอนมัธยมที่มันยังไม่เอียงเยอะเท่านี้แล้วเขาก็ไปหามาจนได้ใส่ได้หนึ่งวันมีปัญหากับการใส่ใส่ถอดถอดไม่
อ๋อ
อืม
ค่อยชินไงเพราะมันวันเดียว
อืม อืม
วันที่หนึ่งใส่ได้โอเคกระพริบกระพริบอยู่โอเค
อืมอืม
ถอดถอดซ้ายโอเคถอดได้ถอดขวาจับปุ๊บโอเคออกได้วันที่สองไปลอยกระทงคนเดียวขากลับตอนใส่ใส่ได้ขากลับจะถอดออกถอดซ้ายโอเคถอดได้ถอดขวาเอานิ้วแตะแตะทำไมมันไม่ออกวะวันนี้แตะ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 ตาแดงไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
อืม
สรุปคอนแทคเลนส์ไม่มี กูก็เอานิ้วกูถูถูตาเข้าไป
ไปกับกระทงแล้วคอนแทคเลนส์
จนถึงทุกวันนี้ยังหาคอนแทคเลนส์อันนั้นไม่เจอเลยของครับ
มันต้องแตะเข้าไปในตาเลยวะ
ใช่
ไอ้
เออ
คือ
เหี้ย
ไม่คือการใส่คอนแทคเลนส์ที่มันแตะเข้าไปในตาดำได้อะเพราะมันไม่ได้โดนตาเราไงมันโดนคอนแทคเลนส์มันเลยปุ๊บเข้าไป
ทรมานว่ะ
อืม
อย่างนี้ได้มันก็เลยไม่ไม่เจ็บไม่อะไร
อืม แต่วันนั้นก็เงี้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นวดนวด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คลึง เอามาทำไมคนไม่ใส่แว่นตลอดเวลา
อ่ะ
ไม่ชอบหน้าใส่แว่น
อ๋อกูก็ไม่ชอบหน้าคนนี้
อ่า เออ เนี่ยเอาต่อยไหม
ไม่ชอบตัวเองหน้าใส่แว่นแค่นี้เลย
พวกกูก็ไม่ชอบหน้ามึงเวลาใส่แว่น
กูไม่ชอบหน้ามึงทุกตอน แล้วแล้วทำไมไม่ใส่คอนแทคเลนส์
ไม่ใส่
กลัว
กลัวต้องไปเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใส่
ทำไมงานไม่ทวงก็ไม่ทำ
ชิ้นไหนชิ้นไหน
แล้วเนี่ย
ทุกชิ้น ไม่ทวงก็ไม่ทำ
โอ๊ยหัวเราะจนปวดหัว
คือเป็นคนเรียงลำดับความสำคัญว่าไหนสำคัญก็จะทำอันนั้นก่อนแต่งานที่ก้อสั่งมันแบบทำงบการเงินแบบที่ก้ออยากจะดูดูเองอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม คือคุณจะบอกมันไม่สำคัญ
ไม่คือแบบสมมติมันมีงานที่ต้องทำไปเสนอราคาจะทำงบการเงินเราต้องทำไปเสนอราคาก่อนนึกออกไหมอันนี้ก็แบบ
เพราะเราได้ไงเออ
เออหรือก็ก็จะชอบแบบน้องปั๊มเอาสูตร Excel อ่ะแบบเออก็อยากให้มันแบบว่าหน้านี้นะแล้วเด้งไปหน้านู้นได้เลยแล้วคิดต้นทุนออกมาเหลือกำไรให้ก้อเน็ตเน็ตได้เลยอะไรเงี้ยเออไว้ก่อน
กูไม่ได้ได้นี่ก้อนกำไรด้วย
และและจะจะทำก็ต่อเมื่อก็ถามว่าน้องปามันเสร็จหรือยังอ๋อเออเดี๋ยวทำไม่ทวงก็ไม่ทำ
อันนี้ก็คือคำตอบว่าคุณมองว่ามันไม่ใช่สิ่งแรกที่คุณต้องทำถูกไหม
ใช่มันไม่รีบไงเออไม่รีบแล้วก็ไม่ทำ
เออ ไม่รีบนี่คุณหรือเขา
เราเออ
อ่าโอเค
โอเคทำไมชอบพีพีบิลกิน
เอาบิวกินก่อนนะบิวกินเนี่ยตอนแรกชอบเพราะว่าแบบไปดูเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอภาคที่หนึ่งอู้คนนี้เล่นเก่งมากเลยอ่ะบิวกินอ่ะแล้วก็แบบว่าหน้าตาก็จิ้มลิ้มก็เลยเล่นไปส่องไอจีอุ้ย
อ่า
follow ดีกว่า
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็ชอบบิวกิน แต่พีพีเนี่ยชอบว่าเขาตลกแบบว่าเป็นคนตลกอ่ะ
อ๋อ เหรอตลกเท่าหม่ำจกมกไหม
<laughs> ตลกกว่ามึงอ่ะ แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือแบบเขาเป็นตัวเองมากอะไรแบบเนี้ยก็เลยชอบ
อืม อืม
แต่ว่าหลักๆก็ชอบบิวกิน
อื
อืมโอเค
ก็ถ้าดูอยู่ก็ติดต่อได้
ม อืม
<laughs> ไม่ติด
โอเค
ติดต่อมาทำไม เหตุผลอะไร
ไม่รู้ แล้วล่าสุดเห็น
นึกว่าจบแล้ว
จะบอกว่าล่าสุดเห็นพี่คนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเอเจนซี่เป็นญาติบิลกินตอนนี้มีความคิดจะไปสมัครที่นั่น
ทำไมคุณชอบดูแก๊งสามช่า
ปอยเป็นคนชอบดูตลกคาเฟ่ดูทุกอันเลยเว้ยทุกอันที่มีแบบชูสีของบริษัทฮาก็ดูแก๊งสามชาก็ดูของแจ๊สก็ดู
อืม อืม
ดูตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเว้ยดูชวนชื่นกับจิ๋วสมัยก่อนเนี่ยชวนชื่นคาเฟ่
อืม
อ๋อ
ก็ดูจนติดมาแล้วเราเครียดอ่ะยิ่งตอนเรียนอ่ะดูหนักมากเลยดูทุกวันเพราะเราเครียดมากเข้าห้องน้ำทุกครั้งก็ต้องดูทุกครั้ง
ทำไมต้องไปเซ็นทรัลทุกเสาร์อาทิตย์
เอาปอย
ตั้งแต่เด็กจนโต
เอาปอย
ก็มึงอะตัวตั้งตัวตี ได้ถามใครล่ะ
ไม่มันมันคือ sense of place มันคือทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเติมให้ม้าเขา
วันครอบครัววันครอบครัว
เออวันครอบครัวมันก็ไม่ได้อยากไปแต่ว่าอยากจะทำให้ม้า
มึง
มึงอยากไป
ครับ
ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัว
ก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าไงก็ดีแล้ว
ทำไมชอบกินของเหม็นเหม็น
สตอ
ชะอมกระเทียมทำไม
สะใจ แต่ไม่ได้ชอบเพราะเหม็นไม่เคยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เหม็น
ชอบชอบชอบ
หอม
รู้สึกว่ามันหอมมาก
ชอบอะไรสุดสามอย่างนี้
กระเทียมเจียวอันดับหนึ่งแล้วก็ผัดสตอกะปิดิบดิบกินไม่ได้นะสตอแล้วก็ชาอมไข่ชาอมอันดับสาม
อืม
แล้วอยู่ไปอยู่มาเด็กๆไม่เคยเห็นนะโตมาแม่งมีเมนูอาหารที่ชื่อผัดสามเหม็น
ผัดสามเหม็น
อ๋อ
เป็นการเอาวุ้นเส้นผัดไข่แล้วไปผัดกับสตอชะอมกระเทียม
กระเทียมดองฮะเอออร่อยนะอืม
เออ อร่อยชิบหาย
กลับมาวันนั้นมึงอยากคุยกับกอ
แล้วเราอยู่คอนโดห้องน้ำมีห้องเดียวเล็กๆขี้เหม็นชิบหาย
โถส้วมนี่ต้องทุกเวลาเลย
กูไม่อยากเป็นโถส้วมอีกแล้ว
ทำไมตอนถ่ายพี่น้องป .สี่ ชอบตด
ก็เล่าไปเลยทุกครั้งก็คือมันถ่ายกลางคืนปอยเนี่ยท้องไส้ไม่ค่อยดีเวลากินดึกๆมาเงี้ยมันจะตด
ทำไมตอนไม่ถ่ายพี่น้องป .สี่ กลางคืนมึงไม่ตด
ตด ตดเหมือนกันแต่ว่าอาจจะตดเบาๆ
อ่า
ตดบ่อยตดเกือบทุกวัน
โอเค
ทำไมคุณถึงไม่ไว้ผมสั้น
ก็ไว้มาทั้งชีวิตแล้วครึ่งชีวิตมาที่โรงเรียนที่โรงเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงม สามมันไม่บ่อยไอ้เหี้ย
สั้นสั้นหรือยังคะ
ดิฉันไว้ผมสั้นแล้วหน้าเหี้ยอ่ะ คือน้องปายหน้าไม่เหมาะกับผมสั้นแต่เจ๊ปามมาเหมาะกับผมสั้นเพราะเจ๊ปามหน้าเล็กแต่น้องปายหน้ากลม
เออจริงก็ไม่เคยไว้ผมยาว
น้องปายก็เออน้องปายก็เลยต้องไว้ผมยาวเพื่อมาปิดตรงนี้หน้าเราสั้นอยู่แล้วอะถ้าผมสั้นก็ยิ่งทุกอย่างมันก็สั้นไปหมดเราก็เลยต้องถ่วง
อืม
สมดุลก็เลยผมต้องยาวดิฉันก็เลย
อ๋อ
ไม่เคยตัดผมสั้น อ้าวแยกกันดิแยกกันดิ
ทำไมถามแต่เรื่องผม
ไม่รู้น่ารักดี
ทำไมจิ๋วถึงชอบกิ้ง
อ้าวอ้าว
เออนี่ไปเรื่องอื่นบ้าง
เดี๋ยวคุณโดนกลับนะ
ไม่ต้องมาถามกู
เดี๋ยวคุณโดนกลับนะ
เอาไม่ต้องมาถามกู
เรารู้ว่า
คือเคยคิดไหมว่าต้องแบบเป็นแฟนกับผู้หญิง
ว่าไม่ได้คิดว่าจะแบบว่าเป็นแฟนกับใครจะเป็นแฟนกับผู้ชายผู้หญิงไม่ทุกทุกครั้งไม่ได้คิดว่าจะเป็นแฟนกับผู้ชายหรือผู้หญิง
ตอนนั้น
แต่ว่าแค่คิดว่าเออคนนี้เข้ากับเราได้ดีก็เป็นแฟนกับคนนี้อะไรแบบนี้ แล้วก็กิ้งก็เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรศีลเสมอกันน่ะเออเวลาเล่นมุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบเราได้หรือเวลาแบบเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างงี้เขาก็ตอบคำถามเราได้ให้เขาดูได้อะไรเงี้ยไม่ได้แค่มีเรื่องเล่นๆน้องบอยว่าน้องบอยเป็นคนจริงจังกับหลายอย่าง แล้วก็กิ้งก็รับมือได้ดี กับความจริงจัง หรือว่าแบบการแบ่งเวลาของน้องปายที่แบบบางทีน้องปายก็ไม่ได้มีเวลาให้เขาก็โอเคเขาก็ไม่ได้แบบอะไร น้องปายไม่ชอบคนงอแง แต่กิ้งก็เป็น
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่กิ้งก็เป็นคนที่ไม่ชอบคนงอแงเหมือนกันก็เลยเข้ากันได้
เดี๋ยวกูไปทำไก่กิ้ง
อ้าวเต็มเต็ม
อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถามกันใหม่ ตอนนี้เมมมันจะเต็มแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถ
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ตรงนี้นะคะ
ไป
แชร์
แชร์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